และทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะได้มีการเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรชุมชนข้าวโพดหวานตาเนาะปูเต๊ะนะคะเป็นการเรื่องของการส่งเสริมสร้างต้นแบบการเกษตรชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะปูเต๊ะและภาคีเครือข่ายจัดพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรชุมชนข้าวโพดหวานตาเนาะปูเต๊ะเสบียงเมืองโมเดลภายใต้แนวคิดก้าวสู่ฤดูกาลใหม่ข้าวโพดหวานตาเนาะปูเต๊ะเพื่อสร้างความร่วมมือร่วมใจของประชาชนในพื้นที่หน่วยงานวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาที่ได้การสนับสนุนนะคะทั้งในด้านของวิชาการเทคโนโลยีการเกษตรหรือว่าการบริหารจัดการกลุ่มตลอดจนการพัฒนาแปลงเรียนรู้เพื่อยกระดับอาชีพและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนที่บริเวณแปลงปลูกข้าวโพดรวมบ้านตาเนาะปูเต๊ะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ
โดยทางด้านนายอำนาจใจสมุทรนิมิตทวิน ปลัดอาวุโสได้เป็นประธานเปิดงานนะคะพร้อมด้วยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเนาะปุเตะผู้บริหารคณะวิจัยหน่วยงานราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมซึ่งการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญค่ะในการพัฒนาเกษตรชุมชนผ่านการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมโดยเฉพาะการส่งเสริมข้าวโพดหวานในลักษณะแปลงรวมซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับภูมิภูมิสังคมนะคะแล้วก็ภูมิ ภูมิประเทศในพื้นที่แล้วก็ถือว่าเป็นศักยภาพในการพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสร้างรายได้ให้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนซึ่งศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชนแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังเป็นต้นแบบที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังพื้นที่อื่นๆสู่การพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตค่ะ